เหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีมีนายกอบตเนี่ยมางานบวชแล้วพอเดินเข้าไปในงานปรากฏว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไปเจอกับชายกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม
ที่เดินตามมาแล้วเหมือนว่ามาทำร้ายร่างกายกันมีภาพเหตุการณ์วงจรปิดนะจับภาพเอาไว้ได้นะครับนี่คุณผู้ชมดูวงจรปิดนี้นะลงจากรถตู้แล้วช่วงบ่ายๆนะครับเนี่ยก็มาที่วัดใหม่กรงทองที่ศรีมหาโพธิ์นายโยธินที่บอกว่าเป็นนายกอบตท่าตูมเนี่ยเดินมาในงานบวชแล้วหลังจากนั้นก็มีชายสี่คน เดินตามเข้ามา นี่คุณผู้ชมดูนะก็เดินเข้ามาในงานเหมือนกันปรากฏว่าไปโน่น ไป ไปนัวกันอยู่
อืม
ภายในงานนะครับแล้วคนไปร่วมงานก็เยอะด้วยตกใจกันนี่นี่เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่เดินเข้าไปข้างหลังนี่ชุลมุนแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วสุดท้ายเนี่ยนายโยธินที่เป็นนายกอบตถูกพาออกจากจุดเกิดเหตุถูกพาออกจากงานไปอ่ะนี่ก็ล้อมไว้แล้วก็พาขึ้นรถออกจากวัดไป
โอ้
นายโยธินก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมีบาดแผลเล็กน้อยนะครับที่แก้มกับที่ลำคอ อ่าถ้าเกิดใช้คำก็น่าจะแบบมีใครเหวี่ยงมือมาโดนนะนะครับหรือโดนตุ๊บเดินตับไปด้วยเนี่ยนะครับสาเหตุนายโยธินบอกว่าเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นครับนี่ดูพอสมควรนะเพราะว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ถูกข่มขู่จากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ประมาณว่าส่งสัญญาณมาว่าระวังตัวไว้นะเดี๋ยวเจอที่ไหนจะจัดการที่นั่นครับ
มีกลุ่มชายฉกรรจ์มาห้าหกคน นะครับแล้วชาวบ้านก็มารุมกันผมแล้วชาวบ้านก็รับหมัดรับตีนแทนผมไปหลายคนเลยครับซึ่งต้องขอขอบคุณชาวบ้านจริงผมซึ้งใจมากแต่ผมก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะอุกอาจขนาดนี้ ก็ อิทธิพลนะครับนักเลงหัวไม้มันไม่น่าเกิดขึ้นในตำบลท่าตูมเราจังหวัดปราจีนบุรีเรา
อ่ะทีนี้ถามว่าไอ้การเมืองท้องถิ่นที่ว่าเนี่ยปมไหนหรอปรากฏว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจที่สภ.ศรีมหาโพธิ์แล้วนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยชื่อว่านายสมพงษ์เล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่หลานชายของผมเนี่ย
ครับ
จะลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน แล้วมีกำนันติดต่อมาบอกเดี๋ยวจะช่วยนะอ่าแล้วก็เสนอเงินให้ ห้าหมื่น บาทเอาไปใช้หาเสียงด้วยปรากฏเงินก้อนนี้เป็นของนายกอบตที่โดนต่อยเอ๊ะ
อืม อุ๊ย
ก็จริงๆก็น่าจะถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นพวกเดียวกันเพราะว่านายกเนี่ยให้เงิน
เออ
ห้าหมื่น ไปช่วยหาเสียงกับหลานชายผู้ก่อเหตุปรากฏแล้วทำไมมาต่อยกันก็ตอนที่มาเจอในงานบวชเนี่ยนะครับเหมือนกับฝั่งนี้นะเขาอ้างว่าจะเข้าไปถามนายกอบตเรื่องเงินสนับสนุนเนี่ยอันนี้จริงหรือเปล่าปรากฏว่าพอเดินไปปุ๊บโดนพูดจาไม่ดีใส่ ไม่รู้ว่าพูดยังไง
อืม
นะพูดจาไม่ดีใส่ทำให้คนที่ไปด้วยกันเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยไม่พอใจเหมือนเข้าไปเนี่ยจะไปตบหน้านายกอบตสักทีหนึ่ง
โอ
ที่พูดไม่ดีจนสุดท้ายเกิดเหตุชุลมุนขึ้นมาครับ
้ ผมไปกันสองคน ผมไปกับพี่นุชา พี่ชายผม พี่นุชาเป็นคนตบพอพี่นุชาตบเพราะเขา นายกเนี่ยปัดมือพี่นุชาเฮ้ยกูไม่คุยกูไม่คุยปัดมือเขาอย่างนี้ก็เลยตบเอาพอตบพี่นุชาตบไปแล้วผมเนี่ยเห็นคนติดตามของนายกเนี่ย ผมเลยเข้าไปล็อกไว้
คือเพราะผมมาตั้งใจมาถามไม่ได้ตั้งใจตั้งใจมาหาเรื่อง ผมมาถาม
แล้ว แล้วแล้วตอนที่นายกขึ้นรถที่เดินตามมาพี่
เออผมก็เดินตามก็คือแยกย้ายก็กลับ
ก็เดินตามก็ไม่ได้พูดอะไร
อ่า ไม่ได้พูดอะไร
แล้ววันนี้มาคนโรงพักมา
ผมไม่ได้ ผมมาวางพักก็คือเขาเขาเห็นเขาว่าเขามาแจ้งความผมก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจผม
อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเพราะว่าในมุมของนายกอบตเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นเงินที่ว่านี้
ครับ อืม
ว่าสรุปแล้วเนี่ยให้เงินอุดหนุนหรือว่าสนับสนุนหรือว่าเงินช่วยเหลือในการหาเสียงจริงหรือไม่อย่างไรนะครับทีนี้เมื่อวานเนี่ยหลานชายของผู้ก่อเหตุที่บอกว่าลงสมัครผู้ใหญ่บ้านก็เอาเงินนะครับทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นแบงค์พันทั้งนั้นเลย
โอ้โฮ
มาให้ตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์นะครับก็บอกว่าอย่างนี้ ตอนนี้เอาเงินมาให้เนี่ยไม่ได้ระบุชื่อนะแต่บอกว่าเป็นเงินจากนักการเมืองคนหนึ่งที่เอามาให้ แต่อันเนี้ย ที่เอามาส่งต่อให้กับตำรวจเพราะอะไรผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเงินนี้มันได้มายังไงได้มาโดยถูกต้องหรือเปล่าหรือมีเจตนาแอบแฝงทางการเมืองหรือไม่เอาเป็นว่าคดียังไม่ชัดปมเหตุที่บอกมัน มีการข่มขู่กันขัดแย้งกันเรื่องอะไรยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะมีความคืบหน้าจากทั้งตำรวจในพื้นที่สภ.ศรีมหาโพธิ์หรือดีไม่ดีคุณโยธินที่เป็นนายกอบต.ที่บอกว่าถูกทำร้ายเนี่ยอาจจะต้องมีการพูดจาอะไรชี้แจงเพิ่มเติมไหม
อืม
หรือฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมไหมอ่ะเราข่าวช่องวันยินดีที่จะเป็นพื้นที่เปิดพื้นที่ให้ได้พูดกันนะครับ
ครับ โอ้ จากกรณีอาจจะเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกาย สืบต่อไปเรื่องอื่นเลยนะครับเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปเรื่องไหน
เออ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ